มากินนมอัดเม็ดเพื่อเสริมภูมิต้านทานแล้วก็บำรุงกระดูกกันค่ะ เป็นนมแพะอัดเม็ดนะคะ ไหนโชว์ยี่ห้อหน่อยยี่ห้อเพชรทูโกใช่ไหม
ใช่
เออ ยี่ห้อนี้กิน
ซองใหญ่
ซองใหญ่ๆ สั่งมาแบบครึ่งกิโลนะคะ แต้มมาสิอ่ะป้อนมูลก่อนก็ได้
ๆได้ไหมอย่าเพิ่ง
กินด้วยกัน มูล เก่ง <laughs> โอ้โหแต้ม ยังไม่ถึงเวลานอนกินก่อน อามูลกินโอ้เสียงใครเคี้ยวเนี่ย
ทั้งสองเลยเมื่อกี้
เหรอ ปกติไม่เคี้ยวปกติกลืนเลยทำไมครั้งนี้เคี้ยวล่ะ
แต้ม
เก่งมาก
ว้าย
ฮะ
ไอ้มูลได้
ใครเร็วใครได้นะ
เยอะแล้ว
พอแล้วนะ กินเยอะแล้ว วันหนึ่งก็ประมาณ 15 ไม่เกิน 20 เม็ดก็พอ ถ้าใครอยากกินต้องทำยังไงอะ